คนอะไรทำตาย
ใช่เอาของเบรก
เรียบร้อยถ่ายไปเรียบร้อย
แล้ว
โน่นน่ะ
โอ้ยอะไรวะ
เร็วๆกู
นี่ นี่
ก็อย่าหาว่ารังแกกัน
อะไร
แบบราคาเป็นตัวประมาณ เดี๋ยวแผลยังไม่สีเลย สักเปล่า เหตุ ไม่เอาปากคุณเอา ครับถูกไหมโอ้ครับ
ฉันจะไปเบิกงบมาใครวะเนี่ย
ใจเบิดเลยกลับมารอบหลัง ก็ย้อนว่าหนีสิน
นี่อยู่หลังบ้านนี่แหละ
ออกเข้าไว้ กัน คือเราแค่ ทำแนวป้องกันไว้ก่อน
เขาเก็บของนะ
ใช่ เพราะว่า เผื่อมันไม่เยอะ
มันเยอะอยู่แล้วแต่เขาเก็บของไม่ทันมันยังต่ำกว่า
คือมันมีน้ำฝน เมื่อคืนมันมีน้ำฝน
เมื่อวานมันมันต่ำเนี่ยเนี่ยต่ำเลย
กันหก ถ้าอยู่ระดับเนี้ยเราก็ต้องป้องกัน เพราะมันมีไอ้ พืชผลการเกษตรของเขาด้วย
ตาเสี่ยงสูง สรุปแล้ว
เลยบอกพอดีออกไปแล้ว บอกว่าถ้าหนูออกไป แล้วจะได้มาหลับ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเข้านี่ปุ๊บมันก็วิ่งสางเข้าไปแล้วมันก็วิ่ง
อ่าอ่า จะเตาะข้างล่างไป
คือ เดี๋ยวเอาเข็มมากดนี่ใช่ไหม
ครับ
เข็มกดนี่แล้วก็เอาดินใส่อัดเลยพึด พอไหมพอ
ตอนนี้น้ำก็ปล่อยมาจากเขื่อนเจ้าพระยาพันห้านะครับ ก็ยังยังรับมือกันได้อยู่แต่วันนี้ที่มาดู
เตรียมความพร้อม
เราก็จะมาดูเอ่อเพื่อเตรียมความพร้อมในจุด ล่อแหลมและจุดชำรุดของเอ่อประตูไอ้ของเขื่อนเขื่อนกั้นกั้นน้ำนะครับ
รอเลย เขื่อน
เมื่อกี้ก็ไปที่หมู่ห้า ที่น้ำจะมุดลงใต้ดิน ก็เมื่อกี้ก็คุยกับท่านนายกแล้วก็คุยถึง แนวทางป้องกันไว้แล้วครับ แล้วก็มาจุดที่สองก็คือจุดตรงตรงนี้ครับ ก็เนี่ยเพิ่งหารือกับท่านนายกเพื่อจะ ขอสนับสนุนงบจากทางจังหวัดมาป้องกันแก้ไขชั่วคราวไว้ก่อนครับผม
มีหมู่หนึ่ง ที่จะเตรียมป้องกันไม่ให้น้ำท่วมนะหมู่หนึ่งหมู่สอง หมู่เจ็ดหมู่ห้าครับ ไอหมู่หมู่เจ็ดใช้ใช้แมคโครใช้ดินปิด แล้วก็หมู่ หมู่ห้าเมื่อกี้ที่ไปดูมาก็น่าจะใช้ดิน เพราะมันมันเขื่อนมันรั่วละน้ำรั่วแรงแล้วก็หมู่หนึ่งใช้กระสอบทรายครับ หมู่สองนี่ก็ต้องใช้ดินแล้วเสาเข็ม
ส่วนไอ้ที่ทำไปแล้วก็คือ
เพื่อเตรียมความพร้อม